จอมหลุดเผยสเปค OPPO Find N5 ใช้ชิป Snapdragon 8 Elite กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล 3 ตัว พร้อมแบตเตอรี่ขนาด 5,700 มิลลิแอมป์ ล่าสุดก็ได้เริ่มมีข้อมูลสเปคของสมาร์ทโฟนจอพับ อย่าง OPPO Find N5 ออกมาแล้วครับ โดยทาง Digital Chat Station จอมหลุดชื่อดังรายหนึ่งก็ได้ออกมาให้ข้อมูลของ OPPO Find N5 ไว้ตามนี้ครับใช้ชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite มีกล้องหลัง 3 ตัวที่พัฒนาร่วมกับ Hasselblad โดยมีทั้งเลนส์หลัก เลนส์ ultra wide และเลนส์ periscope 3 เท่า ความละเอียด 50 ล้านพิกเซลทั้งหมด ให้แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 5,700 มิลลิแอมป์มีตัวเครื่องที่มีความบางลงมาก ถ้าสเปคมาตามนี้จริงก็ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนจอพับที่จัดเต็มมากๆครับ เพราะจะเป็นรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Elite และให้แบตเตอรี่มาใหญ่มากขึ้น บวกกับกล้องที่ไว้ใจได้เหมือนเดิมครับสำหรับ OPPO Find N5 มีข่าวลือว่าจะเปิดตัวในช่วงไตรมาสแรกของปี 2025 พร้อมกับ OPPO Find X8 Ultra ด้วยครับ